กราบสวัสดีท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูล และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านทรงศักดิ์ทองศรี ท่านสวินาชัยเศรษฐ์นะคะ แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านรองปลัดนะคะ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ว่าราชการทุกท่านทั่วประเทศไทยนะคะ ท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เราจะได้พูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนในเรื่องของทิศทางการทำงานของพวกเรา ที่ถือว่าเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญในภารกิจและหน้าที่ที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ ในวันนี้นะคะก็ครบรอบ1เดือนกับอีก1อาทิตย์ค่ะ จากที่พวกเราได้เดินทางเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ได้ปฏิญาณตนในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่อย่างเต็มกำลัง ในช่วง1เดือนที่ผ่านมาค่ะดิฉันถือว่า เป็นอะไรที่เป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญนะคะ ได้ทำภารกิจใหญ่ๆ ได้รับมอบหมายจากทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินนะคะ ให้ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดเชียงรายในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะ และสิ่งที่ฉันได้รับก็คือแม้ว่าดิฉันจะไม่ได้กำกับในภารกิจที่ทำอยู่ แต่ดิฉันได้รับความร่วมมืออย่างอบอุ่นค่ะ ตั้งแต่เดินทางลงไปในพื้นที่นะคะ พร้อมกับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกๆคนต่างเข้ามา ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ปฏิบัติตามภารกิจของตนเองอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะเร่งดูแลพี่น้องประชาชน ฉันได้มีโอกาส ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนในจังหวัดต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทางท่านผู้ว่าก็ได้ ท่านรองผู้ว่านะคะได้มาต้อนรับแล้วก็ได้ดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นภารกิจของพวกเรา มันก็ทำให้การทำงานทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่น ในส่วนที่ดิฉันได้รับการดูแลนะคะ ในกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ในกรุงเทพมหานคร ในองค์การ ตลาดนะคะ แล้วก็องค์การจัดการน้ำเสีย ทั้ง 4 องค์กรที่สำคัญนี้นะคะ ถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง และจากภารกิจ 11 นโยบายที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้นะคะ แล้วก็ แยกย่อยมาเป็น 5 นโยบายหลักที่สำคัญฉันคิดว่าในสิ่งที่เราสามารถที่จะ นำมาพูดคุยกันได้ในส่วนที่ฉันรับผิดชอบนะคะในเรื่องของกรมการพัฒนาชุมชนนั่นคือในเรื่องของ OTOP นะคะที่เป็นความมุ่งหวังของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากค่ะอยากที่จะเห็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยดังไกลไปทั่วโลกอย่างที่ท่านบอกว่าแนวนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรนะคะอยากที่จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในชุมชนให้สามารถเพิ่มคุณค่าได้นั่นคือหน้าที่ของพวกเรานะคะในการที่จะช่วยกันส่งเสริมพัฒนาแพคเกจจิ้งนะคะพัฒนาคุณภาพต่างๆให้สินค้าของคนไทยนั้นเป็นที่ยอมรับจาก นักท่องเที่ยวก็ตามหรือว่าผู้ที่อยู่ที่ต่างประเทศที่เราจะต้องทำงานร่วมมือกันกับกระทรวงต่างๆในการที่จะนำพาสินค้าของคนไทยนั้นให้ไปสู่ต่างประเทศให้ได้อย่างที่ว่านี่คือภารกิจที่พี่น้องประชาชน จับตาดูแล้วก็ต้องเรียนว่าประวัติศาสตร์ของ OTOP เนี่ยค่ะเราประสบความสำเร็จอย่างมากแต่ทำยังไงที่เราจะทำให้ดีขึ้นได้นะคะนั่นคือหน้าที่ของพวกเรา ในกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะที่ ดิฉันได้เข้ามาศึกษาแล้วก็พบว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะในการที่จะลงลึกถึงพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเรามีบุคลากรอยู่ทุกจุดทุกพื้นที่จริงๆค่ะทุกครั้งที่ไป เราจะเห็นบุคลากรของพี่น้องในกระทรวงมหาดไทยทางพช.เองนะคะได้มา แนะนำดิฉันว่าคนหมู่บ้านนี้นะคะมีอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์สำคัญเขาประกอบอาชีพอะไรกันเขาเป็นอยู่อย่างไงในความเข้าอกเข้าใจคนในชุมชนคนในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เกิดความเป็นเนื้อเดียวกันมันทำให้เกิดถึงการยอมรับแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นอยากที่จะให้เราได้เป็นส่วนในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของยาเสพติดถ้าเขาไว้ใจเราเขาก็จะสามารถบอกข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการทำงานให้กับเราได้และดิฉันคิดว่าในส่วนบุคลากรในส่วนนี้นะคะก็จะทำให้การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศนั้นสามารถเบาบางลงไปได้จนถึงขั้น เป็นไม่มีผู้ที่เสพยาเสพติดแล้วก็สร้างอันตรายให้กับผู้อื่นแล้วก็กับสังคมค่ะ ในส่วนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะที่ดิฉัน ได้รับภารกิจมาก็คืออยากที่จะให้พวกเราได้ช่วยกันบริหารกองทุนนี้นะคะด้วยความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนให้สามารถ บริหารกองทุนให้มีความเติบโตนะคะแล้วก็เพิ่มศักยภาพขีดความสามารถของสตรีให้ได้เข้ามามีบทบาทที่สำคัญในระดับของชั้นการตัดสินใจในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนว่าอย่างที่ทางท่านสามินาบอกนะคะว่าเราจะใช้ศักยภาพที่เรามีนั้นอย่างเต็มกำลังแล้วก็ ให้เป็นจุดแข็งในการที่จะประสานทุกๆภาคส่วนให้ทำงานด้วยกันได้ประสบความสำเร็จฉันคิดว่าตรงนี้คือจุดดีที่พวกเราสามารถที่จะร่วมกันทำงานได้ค่ะ การจัดการน้ำเสียนะคะก็ดิฉันได้คุยกับทางบุคลากรก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็เห็นถึง พัฒนาการต่างๆนะคะในทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ในเทรนด์ของโลกนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมดิฉันว่าบ้านเรายังมีสิ่งต่างๆในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเสียเหล่านี้นะคะให้มีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะการ ระดมสรรพกำลังแล้วก็การ สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณตอนนี้ดีแล้วนะคะอยู่ที่เราจะขับเคลื่อนยังไงให้ทุกครัวเรือนของบ้านเรือนนั้นมีระบบการจำกัดน้ำเสียที่ดีด้วยนะคะนี่ก็เป็นภารกิจที่ฉันตั้งมั่นตั้งใจว่าได้เข้ามาทำตรงในส่วนนี้แล้วก็จะ ทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมมากที่สุดค่ะ ในเรื่องขององค์ การจัดองค์การตลาดนะคะที่ภารกิจของเราก็คงจะดูในเรื่องของ การเพิ่มรายได้นะคะการหาพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนได้มีพื้นที่ในการประกอบอาชีพแล้วก็ในส่วนสำคัญก็คือช่วยเหลือพวกเขาในยามที่เกิดภัยพิบัติต่างๆในเกิดวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเราจะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ เข้าใจภารกิจของเราแล้วก็เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้นี่ก็คือในส่วนที่ ดิฉันคิดว่าเราจะต้อง ระดมความคิดร่วมกันแล้วก็ทำให้องค์กรแล้วก็ภารกิจของเราที่มีนั้นได้ส่งถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดนะคะกลับมาที่จังหวัดสำคัญค่ะกรุงเทพมหานครนะคะท่านผู้ว่าราชการอยู่ด้านหน้านี้แล้วนะคะที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสทำงานร่วมกับทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาโดยตลอดนะคะก็ทำให้ มีความเข้าใจในเรื่องของแนวทางการทำงานแล้วก็นโยบายหลายๆอย่างที่ท่านได้ประกาศมาถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยกตัวอย่างเช่นพื้นที่ทำกินเนี่ยค่ะบางทีพี่น้องประชาชนก็อยากที่จะมีสตรีทฟู้ดนะคะอยากที่จะเห็นความคึกคักในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแต่เรื่องของระเบียบนะคะในเรื่องของวินัยต่างๆที่เราจะต้องเข้าไปจัดระเบียบนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญแล้วเราก็ต้องสร้างความเข้าใจว่าเราจะทำให้เมืองของเรา กรุงเทพมหานครที่เราบอกว่าเป็น City of Life เนี่ยเป็นพื้นที่เป็นจังหวัดที่ปลอดภัยยังไงให้ได้สำหรับทุกๆคนไม่ใช่เพียงคนแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่ทุกคนจะต้องอยู่ร่วมกันได้ด้วยความเข้าใจแล้วก็มีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตด้วยทำอย่างไรที่เราจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องในกรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดอื่นๆให้พวกเขารู้สึกว่าเขาเดิน ออกจากบ้านเนี่ยแล้วเขาก็จะได้กลับบ้านมาหาคุณพ่อคุณแม่เขากลับมาหาครอบครัวเขาได้อย่างปลอดภัยเช่นเดียวกันทุกๆอย่าง อยู่ในภารกิจของเราทั้งหมดและฉันคิดว่ากรุงเทพมหานครถ้าหากว่าเรา ทำตรงนี้ให้มีความเข้มแข็งให้เห็นได้เนี่ยค่ะก็จะทำให้จังหวัดอื่นๆสามารถที่จะนำเป็นโมเดลในการไปพัฒนาให้เกิด ความยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือยังคิดว่าเป็นความหวังที่พี่น้องประชาชนได้ฝากไว้กับพวกเรา กับเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะในเรื่องของนโยบายที่พวกเราได้ประกาศออกไปฉันคิดว่า เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เราต้องจำให้ขึ้นใจนะคะว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คือทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขเราต้องไปบำบัดทุกข์ให้กับพวกเขาและหน้าที่ของเราก็คือการนำส่งนโยบายเหล่านั้นให้ถึงมือพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านธีรรัตน์สำเร็จ